วันนี้เราจะมาทำยำเห็ดนางฟ้ากันค่ะ สิ่งที่เราจะใส่ก็คือหอมใหญ่ มะเขือเทศ ต้นหอมผักชี แล้วก็มีเห็ดนางฟ้า มีมะนาวด้วยนะคะ เอ่อ เราก็จะไปล้างเห็ดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แบบนี้ค่ะ ที่เราใช้มือเด็ดเอา เพราะว่าเราจะได้ส่วนที่อ่อนที่สุดค่ะ ถ้าใช้มีดเราจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ เราก็เลยใช้มือเด็ดเอา ก็โอเคนะคะ เราจะเลือกชิ้นที่อ่อนอ่อนๆ แล้วมันจะแบบเคี้ยวง่ายอะค่ะ การทำยำเนี่ย เด็กของเราจะเคยกินครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะ เพราะว่าเห็นว่าเขาโตแล้วถึงจะลองทำยำให้เขากิน เราก็จะมาหั่นมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศนี่เราก็จะใส่น้อยหน่อยนะคะ เพราะว่าเขายังไม่เคยกินยำ ก็เลยเลือกที่จะใส่น้อยหน่อย แต่ว่าหอมใหญ่นั้นเขาเคยกินดิบแล้วค่ะ เขาชอบกิน เราก็ใส่เยอะได้ แล้วเราก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ อ พอที่เขาจะแบบว่าตักง่ายๆค่ะ ก็เลยต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กหน่อย แบ่งครึ่งแล้วก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ก็จะเตรียมไว้ ทีนี้พอเราหั่นเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะไปตั้งน้ำซุปค่ะ นี่ค่ะน้ำซุป พอน้ำซุปเดือดนี่เราก็จะเอาเห็ดลงไปต้มค่ะ เพื่อที่จะให้เขาสุก เวลาที่เขาสุกเขาก็จะผอมลงไปอีกนิดนึงนะคะ เห็ด แล้วน้ำเห็ดก็จะออกมาก็จะหวานน้ำเห็ดมากเลย เรามีเติมน้ำตาลทรายไปปลายช้อนค่ะ แล้วก็คนแล้วรอให้เห็ดเขาสุก เพราะว่าพอเห็ดเขาเริ่มจะสุกเนี่ย เราจะใส่หมูสับลงไปรวนค่ะ ก็จะกลายเป็นเหมือนเรารวนหมูใส่ยำเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เวลาที่เอาลงไปแล้วก็ใช้ช้อนบี้ๆเขาเพื่อที่จะให้เขาแตกด้วยนะคะ เขาจะได้ไม่จับตัวกันเป็นก้อน พอหมูสุกเนี่ย เห็ดก็จะสุกพอดี เราก็จะยกลงทิ้งไว้ให้เขาเย็นค่ะ เพื่อที่จะยำ อันนี้เรามาเตรียมผักชีต้นหอมค่ะ หั่นฝอย ถ้าในเด็กแบบเล็กๆที่เขายังไม่เคยกินผักชีต้นหอม แนะนำให้หั่นใหญ่นะคะ เขาจะได้แบบไม่ชอบเขาก็จะได้เคี่ยวออกได้ อันนี้ก็จะเป็นพริกเผาค่ะ ใส่ไปนิดนึง พอใส่พริกเผาไปเสร็จเนี่ย เราจะต้องไปตีพริกเผาให้เขาเข้ากันกับน้ำซุปก่อนนะคะ ให้พริกเผา เพราะพริกเผาก็จะเป็นก้อน แล้วก็เติมน้ำปลาไป เราเติมน้ำปลาไปช้อนครึ่ง ไอ้น้ำมะนาวนี่ก็ช้อนครึ่งเหมือนกัน สัดส่วนเท่ากันค่ะ แล้วก็เอามะเขือเทศกับหอมใหญ่ลงไปคนเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมผักชี อ่า เดี๋ยวเราจะชิมดูนะคะว่ารสชาติมันได้หรือยัง อ่า ถ้ารสชาติยังไม่ได้เนี่ย รอบนี้ยังไม่ได้เราก็จะเติมน้ำตาลทรายเพิ่มไปอีกนิดหนึ่งค่ะ เอาน้ำตาลทรายมาเติมเลยค่ะ ก็แปลว่า ใช้น้ำตาลชะทราย ช้อนหนึ่ง เอ่อ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ไข่เราต้มมาแล้วนะคะ แล้วก็ราดยำลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตานะคะ ว่ายำเห็ดนางฟ้าจะเป็นหน้าตาเป็นแบบไหน นี่เลยค่ะ เกลี้ยงเลยค่ะ